พบปัญหาดอกร่วงหรือผลแตกอะไรไหมครับ
พบปัญหาค่ะฝนตกเยอะๆนะคะป้าใช้ปุ๋ย เอ บี ซี ค่ะ การร่วงน้อยลงค่ะ
ทุเรียนนะครับหลังจากฝนตกหนักนะครับจะพบปัญหาดอกทุเรียนหลุดร่วงและผลผลิตหลุดร่วงนะครับเนื่องจากการขาดแคลเซียมนะครับวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาของเกษตรกรในอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ว่ามีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ
Esteem น้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี
ตอนนี้ครับเราอยู่ในสวนของพี่อ้อยนะครับสวนทุเรียนหมอนทองครับจำนวนเก้าไร่นะครับป้าอ้อยพบปัญหาอะไรไหมครับดอกร่วงหรือผลแตกที่สวนครับช่วงนี้
พบปัญหาค่ะตอนที่ว่าฝนตกเยอะๆนะคะ
มีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างครับ
ป้าใช้ปุ๋ย เอ บี ซี ค่ะ
ผลเป็นยังไงบ้างครับ
มีผลคือการร่วงน้อยลงค่ะ
รู้จัก เอ บี ซี ได้อย่างไรครับ
รู้จักจากเซลล์ที่ร้านบอกมาค่ะ
มีอะไรจะฝากกับชาวสวนทุเรียนอื่นบ้างไหมครับ
ชาวชาวเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนนะคะ คือมันดูแลมันเอาใจใส่ แล้วก็บำรุง
ครับผม ครับ
ไม่มีอะไรมาก
สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณป้าอ้อยมากนะครับที่มาแชร์เคล็ดลับดีๆของชาวสวนทุเรียนนะครับขอบคุณป้าอ้อยนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สำหรับการป้องกันดอกหลุดร่วงและผลผลิตหลุดร่วงโดยการใช้ เอ บี ซี ซิลิเกตนะครับ เอ บี ซี ของ Esteem นะครับจะประกอบไปด้วยสารของแคลเซียม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซิลิคอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราใช้นะครับคือ เอ บี ซี หนึ่งกระสอบต่อปุ๋ยสูตร สองกระสอบนะครับหรือใช้ เอ บี ซี อย่างเดียวก็ได้นะครับอัตราใช้ สามร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อต้นนะครับและขึ้นอยู่กับขนาดต้นที่ใช้นะครับเพื่อเสริมเซลล์พืชให้แข็งแรงและลดการหลุดร่วงนะครับ Esteem Intertrade คุณภาพคู่เกษตรกรไทยสวัสดีครับ
Esteem น้ำตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร